สวัสดีครับ กับผมนาย DITSAKORN THONGNUN รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด ครับ ผลิตภัณฑ์ที่ผมนำเสนอก็คือ นมโปรตีนเพื่อสุขภาพครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงความแตกต่างระหว่าง Business Model Canvas ฉบับเก่าและฉบับใหม่ครับ โดย บี เอ็ม ซี คือเครื่องมือที่ใช้ในการออกแบบและวิเคราะห์โมเดลธุรกิจในรูปแบบที่เข้าใจง่าย และมีโครงสร้างที่ชัดเจน โดยมีส่วนประกอบด้วยกันทั้งหมด เก้า ส่วนครับ ได้แก่ หนึ่ง กลุ่มลูกค้าหลัก สอง คุณค่าหลักของผลิตภัณฑ์ สาม ช่องทางการเข้าเข้าถึงลูกค้า สี่ ความสัมพันธ์กับลูกค้า ห้า แหล่งที่มาของรายได้ หก กิจกรรมหลัก เจ็ด ทรัพยากรหลัก แปด พันธมิตรหลัก เก้า โครงสร้างต้นทุนครับ โดย บี เอ็ม ซี ฉบับใหม่นั้นได้รับการปรับปรุงให้สอดคล้องเข้ากับการเปลี่ยนแปลงในโลกธุรกิจ โดยเฉพาะในยุคดิจิทัลที่มีการใช้เทคโนโลยีและข้อมูลในการสร้างคุณค่าที่แตกต่าง และการตอบสนองของลูกค้าอย่างรวดเร็วครับ เพื่อให้การวิเคราะห์ธุรกิจมีความครอบคลุมและทันสมัยมากยิ่งขึ้น สิ่งที่ บี เอ็ม ซี ฉบับใหม่เพิ่มเติมจากมีเพิ่มเติมมากกว่าฉบับเก่านะครับก็คือ หนึ่ง การเน้นเรื่องประสบการณ์ของลูกค้าครับ ฉบับใหม่นอกจากการทำความเข้าใจลูกค้าแล้ว ฉบับใหม่จะได้รับการเพิ่มเติมให้ความสำคัญกับประสบการณ์ของลูกค้าตลอดการเดินทางของลูกค้าผ่านช่องทางต่างๆ และการสร้างประสบการณ์ที่แตกต่างออกไปตามแต่ละกลุ่มลูกค้าครับ สอง การรวมเทคโนโลยีและนวัตกรรมครับ โดยที่ว่าฉบับใหม่เพิ่มการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในทุกๆองค์ประกอบของ บี เอ็ม ซี เช่น การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการขยายช่องทาง และการใช้ข้อมูลปรับการสร้างคุณค่าที่ตรงกับความต้องการของลูกค้าครับ สาม ความยืดหยุ่นในรูปแบบรายได้ครับ ฉบับใหม่เพิ่มความยืดหยุ่นในการเลือกและออกแบบโมเดลรายได้ เช่น การมีบัตรสมาชิก หรือบริการฟรีแต่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม หรือว่าจะเป็นแบบจ่ายตามการใช้งานครับ สี่ การเชื่อมโยงกับคู่ค้าด้านดิจิทัล ฉบับใหม่การเพิ่มความสำคัญใน Key Partnership นะครับ โดยการร่วมมือกับบริษัทหรือเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อขยายขอบเขตของการบริการครับ ห้า การสร้างมูลค่าจากข้อมูลครับ ฉบับใหม่การใช้ข้อมูลเป็นส่วนสำคัญในการสร้างคุณค่าทางธุรกิจ โดยสามารถใช้ข้อมูลเพื่อทำการบริการหรือผลิตภัณฑ์ให้ตรงตามความต้องการของลูกค้ามากขึ้นครับ หก การนำเทคโนโลยีมาใช้ในต้นทุนครับ ฉบับใหม่เพิ่มความสำคัญในการลดต้นทุน แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพผ่านการใช้เทคโนโลยีครับ เจ็ด เพิ่มช่องทางใหม่ๆสำหรับการเข้าถึงลูกค้า ฉบับใหม่เพิ่มช่องทางการเข้าถึงลูกค้าผ่านโซเชียลมีเดียหรือว่าออนไลน์แพลตฟอร์มครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้แพลตฟอร์มที่สามารถเชื่อมต่อกับลูกค้าได้หลากหลายช่องทางครับ เช่นแอปพลิเคชันมือถือ หรือว่าจะการหรือว่าจะเป็นช่องทางอีกมากมายครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึงการปรับ บี เอ็ม ซี ฉบับใหม่ให้สอดคล้องกับการวิเคราะห์ของ ดับเบิลยู เอช Question นะครับ ดับเบิลยู เอช Question เป็นตัวช่วยในการตั้งคำถามเพื่อวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคเพื่อใช้ในการวางแผนธุรกิจ บี เอ็ม ซี ครับ ประกอบไปด้วยใคร อะไร เมื่อไหร่ ที่ไหน ทำไม อย่างไรครับ การใช้ ดับเบิลยู เอช Question เป็นตัวช่วยในการถามคำถามหรือที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งสามารถช่วยให้เราเข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับสถานการณ์หรือการดำเนินการต่างๆ โดยเฉพาะการวิเคราะห์ธุรกิจ วางแผน หรือการออกแบบโมเดลธุรกิจครับ เช่น บี เอ็ม ซี ก็สามารถใช้การวิเคราะห์เหล่านี้เพื่อช่วยให้มองเห็นถึงจุดที่ต้องปรับปรุงหรือพัฒนาได้ดียิ่งขึ้นครับ ต่อมาจะมาพูดถึงตารางสรุปข้อมูล ดับเบิลยู เอช Question จากผู้ตอบแบบสอบถามทั้ง แปด ฉบับนะครับ โดยช่องที่ หนึ่ง ก็คือใครซื้อนะครับ คือจะเป็นบุคคลที่ต้องการออกกำลังกาย หรือว่าบุคคลที่รักสุขภาพนะครับ สอง ก็คือซื้ออะไรนะครับ ก็คือจะดูจากปริมาณสารอาหาร หรือว่าปริมาณโปรตีน หรือว่ารสชาติที่หลากหลายครับ สาม ซื้อทำไม ก็คือจะเป็นแหล่งสารอาหารที่เร่งด่วน หรือว่าจะซื้อจากความชอบจากผลิตภัณฑ์ครับ สี่ ก็คือใครมีอิทธิพลครับ ก็คือส่วนใหญ่จะมีอิทธิพลมาจากครอบครัวเพื่อนหรือคนรักครับ ห้า ซื้อเมื่อไหร่ จากความถี่ที่สำรวจนะครับ ก็คือเขาจะซื้อประมาณสาม สัปดาห์ สาม ครั้งต่อสัปดาห์ครับ ในช่วงเวลาเช้าเย็นครับ เอ่อ หก ก็คือซื้อที่ไหนครับ จะเป็นการเลือกซื้อจากร้านสะดวกซื้อหรือว่าจากเซเว่น เอ่อ เซเว่นอีเลฟเว่นครับ เจ็ด ซื้ออย่างไร ก็คือจะเลือกร้านที่มีสินค้าที่ต้องการ หรือว่าร้านที่มีสินค้าที่หลากหลายครับ